สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูง่ายๆมาแนะนำแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่การจัดเป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปทำเจ้ากะหล่ำปลีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จัดการผ่าเจ้ากะหล่ำปลีนะคะ เอาไส้ออก นะคะ ผ่าเนื้อหัวนึงก็ผ่าสีนะคะ แล้วเราก็ใส่ที่พักพักเอาไว้ แล้วก็แกะเจ้ากะหล่ำปลีออกเป็นชิ้นๆนะคะ วันนี้พี่การจะใช้เป็นกะหล่ำปลีที่เวลาหั่นแล้วออกมาเป็นชิ้นใหญ่ๆ เวลาผัดจะดูน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆรวดเร็วทานกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้โหอร่อยสุดยอด เมนูนี้ ทานไม่รู้เบื่อเลยอะ หอมเจ้าน้ำปลา แต่ว่าถ้าน้ำปลาเนี่ยเราต้องใช้เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะเพื่อนๆค่ะ กลิ่นเขาจะหอม เวลาเราเหยาะๆในข้างๆกระทะเนี่ยเขาจะหอมมากๆนะคะเพื่อนๆ เราแกะเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเจ้ากระเทียม ต่อเลยค่ะนะคะ กระเทียมวันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ก็เอามาสักห้าหกกลีบก็ได้ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่วันนี้พี่การใช้เยอะหน่อย เพราะว่าเราก็จะทานควบคู่ไปเจ้า เจ้าตัวกะหล่ำปลีเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะ กระเทียม ใส่เยอะๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จัดการทุบแล้วก็สับๆๆๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เราจะสับละเอียดหรือว่าจะสับให้เขาเห็นเจ้าตัวกะหล่ำปีเอ้เจ้าตัวกระเทียมเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย สับเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูเจ้าเครื่องปรุงต่อเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มีกะหล่ำปีกระเทียม ซอสปรุงรสฝาเขียว ผงปรุงรสน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาเอาไว้เหยาะข้างๆนะคะเพื่อนๆ เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ อันนี้เวลาผัดเราจะใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเขาผัดเร็วค่ะ ไม่ไม่เกินสองนาทีทานได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงผัดเลยค่ะ นะคะ ผัดให้เหลืองหอมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เจ้ากระหล่ำปีลงไปผัดเลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วเทกระหล่ำปีใส่ลงผัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเต็มกระทะเลยวันนี้ จัดการผัดเลยนะคะ อันนี้เราจะผัดแบบเร็วๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะใช้ไฟแรงค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะผงปรุงรสนิดนึงซอสปรุงรสฝาเขียวหน่อยนึงใส่อย่างละเล็กละน้อยนะคะแค่พอเหยาะๆพอเพราะว่าตัวชูโรงเขาเนี่ยเขาจะเป็นน้ำปลานะคะส่วนน้ำปลาเนี่ยพอกระหล่ำปีเขาสลบนิดนึงเราก็เหยาะน้ำปลาไปข้างๆกระทะนะคะเพื่อนๆกลิ่นเขาก็จะออกโชยออกมาเลยค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยพอกระหล่ำปีสลบเราก็เหยาะน้ำปลาข้างๆนะคะ นะคะเหยาะเอาน้ำปลานะคะเหยาะข้างๆกระทะนะคะเพื่อนๆนะคะนะคะ ให้เขาโดนความร้อนนะคะเนี่ยค่ะกลิ่นเขาน้ำปลาก็จะออก โชยเข้ามาข้างนอกเลยค่ะหอมน่าทานมากๆนะคะ การผัดนะคะ พอผักสลบก็ทานได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูง่ายๆนะคะเสร็จสรรพเรียบร้อย เนี่ยน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะกระหล่ำปีผัดน้ำปลา น่าทานมากๆเลยค่ะเนี่ยทานร้อนๆนะอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะอ่าตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆสมาชิกก็ตักข้าวรอได้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะเป็นข้าวต้มนะอร่อยสุดๆสุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทานได้เลยพร้อมทาน กะหล่ำปีผัดน้ำปลาของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ